กระบะสี่ประตูรีโว่หล่อๆแบบนี้คันนี้หลุดจองนะครับไม่ใหญ่พลาดเลยหลุดจองสภาพกริปแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าด้านในนะครับเบาะหุ้มมาใหม่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับสีดำหล่อๆสวยๆงามๆนะครับไม่บอกเลยว่าแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเพราะอะไรครับ เบาะหนังหุ้มมาใหม่ให้เรียบร้อยยางของ Dunlop เปลี่ยนมาใหม่ปียี่สิบสาม สวัสดีครับพบกันเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับสี่ประตูออโต้หลุดจองคันนี้บอกเลยว่าสภาพงามสภาพสวยปีสิบเก้านะครับไม่ควรพลาดนะครับใครสนใจหากระบะอยู่นะครับสักคันออกง่ายอนุมัติไวๆคันนี้ไปบอกเลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะครับได้สี่ประตูสีบรอนซ์สภาพสวยแบบนี้ไปใช้นะครับย้ำว่าสี่ประตูสีบรอนซ์มีแคลรี่บอยให้ครบนะครับตัวนี้ผมย้ำอีกทีนะ รถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับหน้าหล่อล็อกโคแบบนี้นะครับสวยเดิมเงางามนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับริ้วรอยต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างต่างๆก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับและราคาดีนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าถามว่าคุ้มแค่ไหนนะครับลูกค้าครับได้รถเดิมสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรืออ่ากับสีแดงสิ้นเล่มเป้มีให้ดูทุกคันนะครับคันนี้นะครับ มีเล่มให้พร้อมโอนได้เลยซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สภาพสวยดูดีมีออร่าแบบนี้นะครับอ่ากระจังหน้าหล่อๆรถสภาพสวยตัวนี้เป็นหน้าหล่อล็อกโคนะครับคันนี้นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ multi นะ multi-reflector เห็นไหมครับโครมใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับโครมใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับหลอดไส้ฮาโลเจนหลอดต่างๆไฟลงไฟเลี้ยวก็เดิมเช่นกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีสันผิวพรรณรถก็เดิมนะครับช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับตัวนี้กันโคลงกันกระแทกมีให้ครบนะไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับและที่สำคัญนะครับสันคมสภาพเนี่ยชัดเจนเลยโป่งซุ้มล้อนะครับสภาพสวยดีไซน์สวยแบบนี้นะครับ ยางนะครับเปลี่ยนมาใหม่ก่อนมาขายแล้วยางปียี่สิบสามนะครับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งสี่ล้อนะครับประมาณ สองหมื่น ของ Dunlop ด้วยเรียกว่าเขาก็ใจนะเกรดอย่างดีเลยนะครับเอาเกรด Dunlop มาด้วยนะครับไม่ใช่ยางแบบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นยางใหม่เลยปียี่สิบสามนะครับขอบสิบเจ็ดประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับแม็กเดิมโรงงานขอบแท้สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับแม็กอลอย ส่วนตัวรถนะครับ body ต่างๆแล้วก็เดิมนะครับแม็กเดิมโรงงานสี่ล้อเลยแม็กแท้ๆเดิมๆสวยสีบรอนซ์เงินยางก็ยาง Dunlop นะครับปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ดูยางนะครับดูยางดวงนี้นะครับนี่จะมีบอกขนาดยางความหนาหน้ายางแล้วก็ปียางนะครับนี่ สัปดาห์ที่เจ็ดนะครับปียี่สิบสามยางเปลี่ยนมาเดือนกุมภาปีที่แล้วนะครับอ่าก็บอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมายางก็ สองหมื่น ก็ประหยัดไป สองหมื่น แคลรี่บอยก็ สองหมื่น สี่หมื่น แล้วนะครับสวยเลยสภาพนี้กิบกิบบันไดข้างบันไดบันไดเหยียบเนี่ยจะเป็นตัวสีดำด้านเนาะติดตั้งมาครบไม่ต้องซื้อใหม่นะครับติดครบแล้วกระจกก็หน้านะครับนี่ของเดิมแท้จากศูนย์นะครับเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้านะครับอ่ามีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมหูจับเป็นโครเมียมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิม นะครับอ่า คำว่าโตโยต้าเห็นไหมครับนี่เดิมๆกริบๆนะครับเบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพสวยเดิมเงางามนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ single shift นะครับ จอนะครับเป็นจอ เอฟ เอ็ม เอ็ม มีให้ครบอ่า สภาพด้านในคือบอกเลยว่าใหม่กริบเลยสภาพสวยนะครับดีไซน์ต่างๆให้มาเรียกว่าครบแล้วนะครับคอนโซลจะเป็นตัวคอนโซลแบบมีในเรื่องของพวกอ่าช่องเก็บความเย็นมาให้นะครับภาษีพรบนะครับหมดคือวันวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกแปดคือปีนี้นะครับหมดแล้วนะเดี๋ยวต่อให้ใหม่ไม่ต้องห่วงอาจจะต่อให้ใหม่นะครับแต่ว่าต่อแล้วในระบบนะครับป้ายประวัติศูนย์ยังอยู่เลยนะครับนี่เห็นไหมป้ายประวัติศูนย์นี้อยู่ครบน่าจะมีการมีการยกออกไปนะป้ายประวัติศูนย์นะตอนเขาล้างสปาเขาน่าจะเอาออกไปนะครับ และดูโครงสร้างนะครับนี่เสาบีสภาพเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ เดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับตะเข็บต่างๆนี่ครับเดิมอ่า ตะเข็บเดิมนะครับ อ่าตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้าง สภาพเดิมนะครับอ่าเดิมนะครับคันนี้นะครับคุ้มนะสนใจคันนี้ยังไงบอกไปได้นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับซื้อเงินสดได้ไหมได้นะครับก็มีแวตนะครับแวตก็มีนะครับรถมันเป็นรถหน่วยงานเนาะซื้อมานะครับไม่ใช่บุคคลกับบุคคลนะเป็นรถซื้อมาจากหน่วยงานนะครับแวตมีแต่แวตคุยกันได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับสังเกตนะเบาะหนังนะครับข้อดีเลยเวลา น้ำหกเลอะอะไรพวกนี้เช็ดออกง่ายนะครับมันไม่เข้าไปในตัวพรมหรือว่าตัวเบาะนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็การดูแลรักษามันง่ายกว่านะครับไม่มีฝุ่นด้วยเนาะส่วนตัวถังบอดี้เห็นไหมครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ตัวถังบอดี้สภาพเดิมนะครับรถสภาพเดิมเลยนะครับอ่า ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของเบาะเนาะเบาะเนี่ยตรงนี้เป็นพนักพิงแขนนะครับที่วางแก้วน้ำสองใบมีให้ครบนะครับ มีให้ครบเลยโครงสร้างนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดทุกจุดนะนี่ครับเป็นอาร์สปอร์ตแกะให้ดูนี่ครับชัดๆแบบนี้เป็นอาร์แท้นะครับเป็นอาร์แท้แบบนี้อ่าเป็นแบบนี้นะเป็นอาร์แท้นะครับ สภาพสวยคมๆเลยนะครับ ตัวตะเข็บต่างๆนะครับนี่ตะเข็บเดิมนะตะเข็บเดิมรอยต่อโครงสร้างสันต่างๆก็เดิมเช่นกันนะครับรถเดิมสภาพเดิมนะครับ แคลรี่บอยนะครับติดตั้งมาแล้วนะครับจดลงเล่มให้เรียบร้อยนะแคลรี่บอยนะประมาณ สองหมื่น นะครับเบิกใหม่ สองหมื่น นะครับบอกก่อนเลยนะอ่าของแท้ของเดิมนะครับกันชนท้ายนะครับติดตั้งมาให้ครบพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับการถอยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนไม่ต้องกลัวถอยชนนะจะมีเสียง buzzer นะครับแจ้งเตือนไปในรถด้วยนะครับ ท้ายเดิมสภาพเดิมนะครับคำนี้ Toyota Hilux ตัว E Revo นะครับ แม็กไลเนอร์ด้านในนะสภาพใหม่กริบเลยนะครับแม็กไลเนอร์ไม่ถอดนะเพราะสภาพดีนะครับไม่ถอดออกนะก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ แม็กไลเนอร์ของแท้นะครับอ่าแล้วท้ายเดิมนะครับตะเข็บไปต่อโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนนะรถไม่มีชน นี่ครับสภาพกริบเห็นไหม ซี อาร์ ซี แอล นะครับอยู่ครบนะครับนี่อยู่ครบเลยนะครับ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบ กริปเดิมนะครับใครสนใจบอกไปได้นะครับติดต่อมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับช่วงล่างต่างๆสภาพเดิมกริปนะครับลุงลงมาเดิมนะครับยางอะไหล่อยู่ครบ นะครับอ่าสภาพเดิมสภาพสวยนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับอ่า เคลลี่บอยค่อนข้างสภาพดีนะแต่ฟิล์มไม่ติดให้นะครับไม่ติดฟิล์มให้นะผมบอกก่อนนะถ้าติดก็บอกได้นะครับบอกได้นะครับอ่าด้านในดูหน่อยนะครับถ้ามองจากฝั่งทางนี้นะครับด้านในนะถือว่าสวยงามเลยนะครับนี่ชั้น layer เท่ากันหมดเห็นไหมครับนี่เท่ากันหมดเลยนะครับสีเดิมไม่เคยเคลียร์อ่าตะเข็บไม่นะสปอต ของเดิมของแท้จากโรงงานนะครับ ของเดิมของแท้จากโรงงานนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้ไปเปิดให้ดูในเรื่องของการสตาร์ทนะครับต่างๆนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับออปชันที่ได้นะครับ กระจกพับไฟฟ้าได้อ่าปรับไฟฟ้าได้ทั้งสี่ทาง เซ็นทรัลล็อกมีนะครับลำโพงสี่ดอกรอบคัน นะครับ ลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับอ่า เหยียบเบรกกุญแจบิดสตาร์ทเปิดฝาเครื่องไว้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยนะครับต้องดูให้จบแบบนี้นะแบบเป้ที่เป้บอกนะเพราะว่าเวลาซื้อรถสักคันต้องตรวจเช็คแบบนี้นะครับอ่ารถปีสิบเก้านะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบบลูทูธก็มีให้พร้อมนะครับอ่ามีให้พร้อมนะครับ ระบบไฟฟ้าและหมอกตรงนี้มีให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกแอร์นะครับแบบปรับระดับความเย็นได้แบบนี้นะครับ พอที่ซ้ายขวานะครับช่องนะครับที่วางแก้วน้ำมีให้ครบนะครับโมดิโคโมทเวอร์มีให้เลือกนะครับอ่ามีให้เลือกนะครับเกียร์เป็นแบบ single shift นะครับ เกียร์เป็นแบบ single shift พวงมาลัยปรับระดับได้นะครับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้ทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับอ่าให้มาครบเครื่องนะครบเครื่องเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสภาพกริปสภาพเนี้ยบนะครับซีลฝาก็เดิมแท้แบบนี้นะครับ ซีลฝาก็เดิมแท้แบบนี้นะครับเสาบีสภาพเดิมหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับอ่ะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ คันนี้ย้ำอีกทีว่าโครงสร้างเดิมนะการันตีให้เลยนะครับถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำนะครับตัดต่อจมน้ำมานะครับรับซื้อคืนนะครับหรือจ่ายเงินให้เลยนะครับรับประกันให้เลยว่ารถเดิมๆแน่นอนนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้มั่นใจได้เลยเราขายมายี่สิบสี่ปีนะครับเราขายรถเกรด A เท่านั้นนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสวยๆงามๆแบบนี้นะครับคานนงคานหน้าโครงสร้างนี่ครับสภาพเดิมนะครับแก้มเดิมนะครับแก้มเดิมนะนี่ครับเดือนตุลาปีสิบเก้านะครับแผ่นเพจของแท้ของเดิมไม่มีแกะไม่มีไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนี่ครับสภาพสวยนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะครับนี่ซีลฝาเดิมแท้นะซีลฝาเดิมแท้นะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับของเดิมแท้เป็นแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เดิมเหมือนกันระบบเบรก เอ บี เอส นะครับสี่ล้อนะครับเครื่องไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับเครื่องไม่แกะไม่ไขไม่ขยับสภาพสวยเดิมนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมอ่านี่ครับสภาพเดิมนะ หัวน็อตไม่มีแกะขายตา อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบ อันนี้คือจุดรับไว้ดูนะครับ ว่ารถที่โดนชนซ้ายมาหรือขวามาหรือเปล่านะครับ บางคนไม่รู้นะครับ นี่คือการดูนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป้รีวิวให้ดูทุกทุกคันแบบนี้นะครับ คันนี้เดิมจริงนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ซื้อได้นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัด แล้วก็ทุกอาชีพด้วยนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ข้อดีของรถแต่งงานก็คือมีการเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ของเหลวก็เปลี่ยน ยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วก่อนที่นะครับจะมาขายให้นะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับ Revo สี่ ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ เปิดเรียกว่าเปิดโปรงให้ดูหมดแล้ว คันนี้ซื้อได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมครับการรีวิวของเป้นะครับ ตรงๆแบบนี้สไตล์ช่างเนาะ ใครสนใจกระบะนะครับ เรื่องกระบะมือสองติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ เกรด A แน่นอนนะครับ มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงตัวแคปมีครบหมดเลยทุกแบบนะครับ บอกเลยว่าเป้คัดให้แล้วนะครับ ทุกค่ายอีซุงนิสสันอีซูซุโตโยต้ามีครบหมด วันนี้ถ้าสนใจกระบะนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะ มาลอง test ได้ลองขับได้ตัวจริงได้นะครับ แต่ถ้าไม่ว่างมาไม่เป็นไร call วิดีโอดูได้ หรืออยู่ทางไกลก็โอนจองได้เลยนะครับ บอกเลยว่าจองให้ทันจัดให้ทันนะ เพราะบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับ ลูกค้าหลายคนรออยู่ วันนี้ก็ไม่ควรพลาดรีบทักมามีโปรให้ด้วยนะครับ วันนี้แถมน้ำมันเต็มถังให้ ส่งสไลด์ให้ฟรีนะครับ หนึ่งร้อยกิโล สนใจติดต่อมา วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ